ครูแอนนี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแอนนี่จะพาครูบิวมาทำท่าหกสูงเจ๋งๆ เวลาเราโพสต์เวลาถ่ายรูปจะได้ดูเท่ๆ เดี๋ยวมาดูกันนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าครูบิวฝึกซ้อมมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นระดับขั้นสูงนะคะ เอ หนึ่ง เป็นต้นไปนะ อย่าลืมว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่ บี หนึ่ง ถึง บี ห้า ก่อนนะ Beginner หนึ่ง to Beginner ห้า นะคะ มาดูกันว่าครูบิวจะทำได้สวยขนาดไหนครูบิวพร้อมไหมคะ โอเคค่ะครูบิว ready เตรียมพร้อมก่อนเลยค่ะก้าวขาออกมาเตรียมพร้อมนะคะ มือยืดอกผายไหล่ผึ่งขึ้นไปเตรียมพร้อมนะคะ อันดับที่หนึ่งให้ค่อยๆ วางจุดตรงด้านหน้าเอื้อมลงมาแล้วก้มพับตัว ค้างไว้ค่ะเหย่งปลายเท้าช่วยหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ โอเค set up ready นะคะ คอบ่าไหล่นะคะ วางหัวไหล่ให้ตรงกับฝ่ามือนะคะ หลังตรง flat back หน้าท้องนะคะ ขานะคะ แล้วลอง jump แล้ว up ขึ้นมานะคะ one two jump up ปึ่ง กด up ปึ่ง คน safe นะคะ อย่าลืมต้องเร็วนะคะ เห็นไหมคะ โอเค ดูนะคะ โอเคครูบิวโอเคไหมคะ balance นะคะ เกร็งนะคะ ในการฝึกครั้งแรกนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ จะต้องมีครูคอยให้คำแนะนำและ save ด้วยนะคะ ดูครูบิว <laughs> หายใจแรงเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย